สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ INTHAIBLOG รีวิวหนังสือชื่อว่าพ่อรวยสอนลงทุนนะคะ Guide to Investing Rich Dad หนังสือ Best Seller ขายดีค่ะ คนรวยลงทุนในแบบที่คนทั่วไปไม่มีวันทำนะคะ คนแต่งหนังสือคือคุณโรเบิร์ต ทีคิโยซากิ คุณแชรอน แอเล็กเชอร์นะคะ เรียบเรียงโดยดรสมจิน สอนไพศาล คุณสายเทียน ทองเปล่งศรี คุณมัธยาดีจริงๆ คุณเกียรติศักดิ์สิริรัตนกิจนะคะ ราคา 250 บาทจำนวน 429 หน้านะคะ อย่ายอมเป็นเพียงนักลงทุนทั่วไปนะคะ นักลงทุนกลุ่ม 10% สามารถทำเงินได้ถึง 90% ของตลาดนะคะ แล้วนักลงทุนกลุ่ม 10% คือใครกันล่ะ ถ้าคุณต้องการที่จะรวยให้ดูว่าคนอื่นๆทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ทำตรงกันข้ามซะ mindset แนวความคิดการลงทุนที่แตกต่างกัน นักลงทุนที่รวยจะกล้าเสี่ยงนะคะ เขาจะลงทุนแบบเฉพาะเจาะจง แล้วก็ชอบเพิ่มหนี้นะคะ เขารู้ว่าควรจะเพิ่มค่าใช้จ่ายอะไรให้เขารวยขึ้นนะคะ เขาเป็นคนที่สร้างงานแล้วก็ทำงานน้อยลง แต่เขาทำเงินมากขึ้นนะคะ หัวข้อที่1นะคะ คุณเตรียมใจเป็นนักลงทุนแล้วหรือยังคะ ความเสี่ยงไม่ได้อยู่ที่การลงทุนนะคะ แต่อยู่ที่ขาดความรู้ประสบการณ์ และก็เงินที่ไม่มีนะคะ บทเรียน 5 ขั้นเพื่อเป็นนักลงทุนผู้ชาญฉลาดนะคะ อันแรกคือคุณเตรียมใจให้พร้อมที่จะเป็นนักลงทุนแล้วหรือยังคะ 2 คุณอยากเป็นนักลงทุนประเภทไหน 3 คุณสร้างธุรกิจที่แข็งแกร่งได้อย่างไร 4 ใครคือนักลงทุนผู้ชาญฉลาด และ 5 การตอบแทนคืนสู่สังคมนะคะ คุณคิดว่าเงินเป็นอย่างไร มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ Set mindset แนวความคิดของตัวเองเกี่ยวกับเงินให้ดีๆกันนะคะ สิ่งที่นักลงทุนทำก็คือว่าเรียนรู้ว่าจะใช้เงินไปทำงานแทนตัวเองได้อย่างไร จงตัดสินใจนะคะว่าคุณต้องการที่จะเป็นคนจน คุณต้องการที่จะเป็นคนกลางๆ หรือว่าคุณต้องการที่จะเป็นคนรวยคะ คุณเป็นผู้เลือกนะคะ ดังนั้นเมื่อเลือกแล้วก็รับผิดชอบในสิ่งที่เราเลือกนะคะ ว่าคุณต้องการเป็นคนรวยจริงๆแล้วหรือยังคะ คนลงทุนกับเหตุผลด้วย3ประการนะคะ อันแรกนะคะ ลงทุนเพื่อความมั่งคั่ง 2 เพื่อความสบาย 3 เพื่อความรวยค่ะ ทีนี้เราลองมาเรียงลำดับกันนะคะ ว่าคุณอยากเรียงลำดับอันไหนมาก่อนมาหลังนะคะ ความสำคัญคือคุณจัดลำดับความปรารถนา 3 ตัวนี้อย่างไรคะ คนทั่วไปจะโฟกัสในข้อที่1ก่อนนะคะ เขาลงทุนเพื่อความมั่นคงปลอดภัยนะคะ คนมักฝันที่จะรวยนะคะ แต่ลืมให้ความสำคัญกับการเป็นคนรวยอย่างจริงจังมากไป จริงจังนะคะ อีกครั้งนะคะ คนมักฝันที่จะรวยแต่ลืมให้ความสำคัญกับการที่จะเป็นคนรวยค่ะ สำหรับคุณโรเบิร์ตนะคะ เขาวางไว้อย่างนี้ค่ะ อันดับแรกคือ เขาลงทุนเพื่อเขาร่ำรวยนะคะ อันดับที่2คือเพื่อความสบายแล้ว อันที่3คือความมั่นคงค่ะ เอาความมั่นคงไว้หลังสุดนะคะ พ่อรวย พ่อจนมีรูปแบบการมองโลกที่แตกต่างกัน พ่อรวยบอกไว้ว่า มองเห็นโลกที่เต็มไปด้วยเงินมหาศาล ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน แต่ถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องจะมีเงินรอเราอยู่ อย่าให้ความขาดแคลนมาทำให้คุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ พ่อรวยบอกอีกว่า เธอไม่สามารถเปลี่ยนโลกการเงินที่เธอกำลังเจออยู่ได้ จนกว่าเธอจะเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับโลก ของเงินที่ฝังอยู่ในใจเธอเสียก่อนนะคะ ฉันจะทำได้อย่างไรล่ะ เขาบอกว่าเหรียญมีสองด้านเสมอนะคะ เหรียญด้านหนึ่งเขาบอกว่าโลกนี้ขาดแคลนเงินกับอีกเหรียญด้านหนึ่งก็คือว่าโลกนี้มีเงินเหลือเฟือ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ลองมาคิดดูนะคะว่าโลกนี้มีเงินเหลือเฟืออยู่นั่นเอง การลงทุนเป็นแผนการนะคะ การลงทุนคล้ายกับแผนการเดินทางนะคะยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณจะไปอเมริกา คุณเดินเท้าไปนะคะ เดินเท้าเปล่าก็คงไปไม่ถึงว่าไหม คุณก็ต้องใช้เครื่องบินบินไปถูกไหม แต่ถ้าไปถึงอเมริกาแล้วอีกประมาณ1กิโลเมตรมีสวนสาธารณะตัวหนึ่งที่คุณจะต้องไปเยี่ยมชมให้ได้เพราะมันสวยมากนะคะ คุณอาจจะเดินไป ซึ่งมันอาจจะเหมาะกว่ากับการที่คุณนั่ง เรือไปนะคะ ดังนั้นแผนการลงทุนเหมาะกับคุณคือแผนอะไรกันคะ ไม่มียานพาหนะไหนดีกว่าตัวไหนนะคะ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณมีเวลามากพอไหม นักลงทุนที่แท้จริงจะไม่ผูกติดกับยานพาหนะหรือกระบวนการนะคะ เขาแค่ต้องการเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งให้ปลอดภัยภายใต้เวลาที่เขาพอใจ ไม่ได้ต้องการจะเป็นเจ้าของและไม่ได้จำเป็นจะต้อง เข็นรถเข็นด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้ยึดติดกับยานพาหนะนั่นเอง เมื่อเรามีแผนการของเราก็จะบอกถึงยานพาหนะสำหรับการลงทุนต่างๆที่เราต้องการใช้มันนะคะ คุณวางแผนที่จะรวยหรือวางแผนที่จะจนกันแน่คะ พลังของคำพูดคุณสามารถมองเห็นอดีต มองเห็นปัจจุบัน และมองเห็นอนาคตของคนคนหนึ่งได้จากคำพูดของพวกเขา จงมั่นใจว่าคุณมีแผนการนะคะ 1 คือถามตัวเองว่ากำลังวางแผนที่จะรวย หรือกำลังวางแผนที่จะจนอยู่จ๊ะ 2 คุณควรวางแผนอนาคตให้เร็วที่สุด เพราะเมื่อคุณแก่ไปคุณจะพบกับปัญหาทางด้านการเงินมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ถ้าหากเราไม่วางแผนให้มันดีๆนะคะ เวลาปัจจุบันเรามักจะมองไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเมื่ออนาคตที่เราแก่ไปนะคะ ฉะนั้นจงใส่ใจณปัจจุบันนี้นะคะ วางแผนดีๆ ความรวยจะมาโดยอัตโนมัติหากคุณมีแผนการที่ดี และแผนการนั้นมันอาจจะน่าเบื่อ มันไม่สนุกเลย แต่มันก็คือแผนการนะคะ ที่คุณต้องทำและมีวินัย แล้วทำไมคนทั่วไปถึงไม่ทำตามสูตรนี้ล่ะ ในเมื่อรู้ว่ามันจะรวย รู้ไหมเพราะอะไร เราก็เพิ่งมารู้นะ เพราะสูตรเนี้ยมันน่าเบื่อและชอบหนีไปเส้นทางที่มันตื่นเต้นนั่นเอง สำหรับการลงทุนนะคะ ความเรียบง่ายดีกว่าความซับซ้อน หนทางสู่ความสำเร็จในการลงทุนก็คือว่าการเรียนรู้ผลที่จะเกิดขึ้นในระยะยาว แล้วค้นหากลยุทธ์ที่เหมาะแล้วทำตามมันนะคะ คุณจะต้องมีวินัยด้วยนะคะ แผนที่เหมาะกับคุณคืออะไร อันดับแรกนะคะ ลองหามุมสงบดูแล้วก็ถามตัวเองอย่างจริงจังว่าชีวิตเนี้ยตัวเราต้องการอะไรกันแน่นะ 2 คุณต้องมีความ มั่นใจว่าตัวเองต้องทำมันได้ในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ฟังเสียงหัวใจแล้วให้ตัวเองเสียงหัวใจตอบคุณว่าคุณทำมันได้ด้วยนะคะ 3. หาที่ปรึกษาทางการเงินที่เหมาะกับคุณ ดูประกันชีวิตประกันภัยที่มันเหมาะกับคุณนะ เพื่อป้องกันความเสี่ยงนะคะ แผนของเรานะคะ อันแรกนี่คือหาที่ปรึกษาทางด้านการเงินที่เหมาะกับเรานะคะ เขาวงเล็บไว้ว่าที่เหมาะกับเรานะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ 2 ตระหนักว่าการลงทุนเป็นกีฬาประเภททีม คุณไม่จำเป็นจะต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ ทีมมันมีอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักวางแผนทางด้านการเงินนายธนาคาร นักบัญชีทนายความนายหน้าค้าหุ้นนายทะเบียนตัวแทนประกันภัยที่ปรึกษาด้านการประสบความสำเร็จต่างๆ โคชชิ่งอะไรต่างๆค่ะ พ่อรวยบอกไว้ว่าหากเธอต้องการความรวยจริงๆ เธอจะต้องใส่ใจกับมัน แล้วแผนการมันจะค่อยๆปรากฏตัวนะคะก้าววันละก้าวแต่ต่อเนื่องอย่างมีวินัยไปให้ถึงจุดหมาย มีคนเคยบอกไว้ว่าชีวิตเหมือนกับครูที่โหดร้าย มันจะลงโทษคุณก่อนเสมอแล้วค่อยสอนคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือไม่ก็ตาม มันคือกระบวนการของการเรียนรู้ที่แท้จริงค่ะในโลกใบนี้ พ่อรวยบอกไว้ว่า โลกนี้นะคะมีคนที่ต้องการรวยอยู่เยอะแยะมากไปหมดเลย แต่จะมีสักกี่คนที่เขาลงมือทำจริงๆ เวลาเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากกว่าเงินนะคะ ความจริงเงินมันมีค่า ในตัวมันเองน้อยมากเลยนะ คนจำนวนมากยึดติดกับเงินมากเกินไป ยกตัวอย่างเช่นทำไมคนบางคนถึงนั่งเครื่องบิน โบอิ้ง747มูลค่า500 เหรียญนะคะ จาก LA ไปนิวยอร์กมากกว่าเขานั่งรถทัวร์100 เหรียญกันคะ ต่างกัน 5 เท่า เพราะอะไรทั้งที่ไปที่เดียวกัน เพราะว่าเขาต้องการซื้อเวลาค่ะ เมื่อเธอคิดว่าเวลาเป็นสิ่งมีค่าและมีราคา เธอก็จะเริ่มรวยขึ้น หากเธอต้องการรวยเธอต้องลงทุนเวลามากกว่านี้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องใช้เวลาให้มีคุณค่ามากที่สุดนะคะ การเริ่มเรียนรู้พื้นฐานของสิ่งต่างๆเป็นสิ่งสำคัญ กฎพื้นฐานของพ่อรวยในข้อที่1คือ จงรู้เสมอว่าเธอกำลังทำงานเพื่อรายได้แบบไหน อันแรกนะคะ รายได้จากการทำงานยกตัวอย่างเช่นเงินเดือนนะคะ เขาบอกว่าเงินเดือนเป็นการเสียภาษีสูงสุดนะคะ แล้วก็ทำให้ร่ำรวยได้ช้ายากที่สุดนะคะ อันที่2คือรายได้มาจากพอร์ตการลงทุนยกตัวอย่างเช่นตราสาร หุ้นพันธบัตรกองทุนรวมเป็นต้นบริหารดูแลจัดการได้ง่ายที่สุดค่ะ อันที่3คือรายได้จากทรัพย์สิน 80% มาจากอสังหาริมทรัพย์นะคะ ส่วนอื่นๆก็อาทิเช่นลิขสิทธิ์สิทธิบัตรต่างๆนะคะ กฎพื้นฐานข้อที่2จงเปลี่ยนรายได้จากการทำงาน ให้ไปเป็นรายได้จากพอร์ตการลงทุนทรัพย์สินให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะคะ กฎพื้นฐานข้อที่3การทำรายได้จากการทำงานของเธอมั่นคงด้วยการซื้อหลักทรัพย์ที่หวังว่าจะเปลี่ยนรายได้จากการทำงานไปเป็นรายได้จากพอร์ตการลงทุนหรือรายได้จากทรัพย์สินนะคะ ความหมายของหลักทรัพย์คืออะไรสิ่งที่เราหวังว่ามันจะทำให้เงินเราปลอดภัยมั่นคง จงพิจารณาตัวหลักทรัพย์ที่ลงทุนว่าตัวไหนเป็นสินทรัพย์และตัวไหนเป็นหนี้สินนะคะ กฎพื้นฐานข้อที่4คือตัวนักลงทุนเองต่างหากเป็นสินทรัพย์หรือเป็นหนี้สินด้วยนะคะ กฎพื้นฐานข้อที่5นักลงทุนที่แท้จริงจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับมือกับทุกสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เธอจะต้องมุ่งมั่นและตระหนักว่าคนอื่น กำลังมองหาอะไรอยู่นะคะ ฝึกสมองให้รู้ว่าต้องมองหาอะไรนะคะ พื้นฐานการเป็นนักลงทุนที่ดีคือเตรียมพร้อมที่จะทำกำไรตลอดเวลา ไม่ว่าตลาดมันจะดีหรือตลาดมันจะร้ายนะคะ กฎพื้นฐานข้อที่6 เมื่อเรามีการศึกษาประสบการณ์ที่พร้อมแล้ว และเจอข้อตกลงที่ดีเงินก็จะมาหาคุณเองค่ะ หรือว่าคุณก็จะหาเงินได้เองนะคะ กฎพื้นฐานข้อที่ 7 ความสามารถในการประเมินความเสี่ยงและผลตอบแทนค่ะ อันนี้ก็ต้องมีนะคะ สิ่งที่นักลงทุนที่ดีจะต้องมีก็คือว่าการควบคุมตัวเอง หากเราคุมตัวเองไม่ได้นะคะ กระแส รอบข้างมันทำให้เราหลงทางค่ะ ความรู้ทางด้านการเงินเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของนักลงทุน ดังนั้นควรเริ่มจากการศึกษา ด้านการเงินแหล่งข้อมูลและกระแสเงินสดของตัวเราเองก่อนนะคะ ข้อมูลทางการเงินให้สิ่งสำคัญ3ประการค่ะ 1 คือตระหนักว่ามีสิ่งสำคัญอะไรบ้างที่ต้องตรวจสอบนะคะ 2 เราต้องรู้ว่าการลงทุนนี้สอดคล้องกับแผนการของเราอย่างไร อิงกับงบการเงินส่วนตัวของเรานะคะ 3 รู้ว่าการลงทุนนั้นปลอดภัยและทำเงินได้จริง หากอยากรวยเร็วก็ให้เริ่มจากหัดทำงบการเงินนะคะ แล้วก็ลองอัปเดตมันบ่อยๆดูควบคุมตัวเองมันเป็นวิธีหนึ่งนะคะ ในการควบคุมตัวเองค่ะ ลองฝึกง่ายๆจากการทำงบรายรับรายจ่ายงบการเงินอะไรกันก่อนนะคะ หัวใจสำคัญคือเอกสารทางการเงินที่เราควรรู้ก็คือว่างบกำไรและงบดุลค่ะ งบกำไรขาดทุนคือรายรับและรายจ่าย งบดุลคือสินทรัพย์และหนี้สิน หากอยากรวยแบบมั่นคง เราต้องรู้ความแตกต่างระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สิน สิ่งที่มีค่ากับสิ่งที่ไร้ค่า พื้นฐานความรู้ทางด้านการเงินนะคะ 1 คือทิศทางกระแสเงินสดจะเป็นตัวบอกว่าสิ่งนั้นคือสินทรัพย์หรือหนี้สิน สินทรัพย์ทำให้เงินไหลมากระเป๋าของคุณนะคะ 2 ควรใช้งบการเงินอย่างน้อย 2 งบเพื่อมองเห็นภาพทั้งหมด รายจ่ายเราก็คือรายรับของคนอื่นนั่นเอง พ่อรวยมองว่าความเสี่ยงความผิดพลาดความล้มเหลวเป็นส่วนสำคัญของการพัฒนาตัวเองของมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะ ความผิดหวังมันจะบอกเราว่าเราจำเป็นต้องเรียนรู้บางสิ่งแล้วแหละ ชอบทัศนคติมากเลยนะคะ เขาบอกไว้ว่าอะไรนะ ความผิดพลาดความเสี่ยงความล้มเหลว เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาตัวเอง ของมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะ นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดี หากอยาก ลงทุนแบบคนรวยจำเป็นต้องมี 3E ด้วยนะคะ อันแรกก็คือ education จะต้องศึกษานะคะ มีการศึกษา 2 experience มีประสบการณ์ 3 excessive นะคะ cash ก็คือเงินที่เหลือนะคะ และยังต้องมี 5D นะคะ อันแรกคือ dream คือความฝัน 2 dedication นั่นคือความทุ่มเท 3 drive คือความอุตสาหะ 4 data ข้อมูลนะคะ แล้วก็5ดอลลาร์คือต้องมีเงินนะคะ ไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่าจิตวิญญาณอันแรงกล้ามักเผชิญกับการต่อต้านอย่างรุนแรงจากจิตใจที่ธรรมดา ความท้าทายการเปลี่ยนความคิด กลายเป็น เงินล้านหรือพันล้านได้ก็คือนะคะ การต่อสู้ระหว่างจิตวิญญาณอันแรงกล้ากับจิตใจที่ธรรมดานะคะ มันคือการต่อสู้ระหว่างจิตวิญญาณอันแรงกล้าของคุณนะคะที่ต้องการจะรวยกับจิตใจที่ธรรมดามันสู้กันอยู่นะคะ คุณต้องทำมันให้ได้เนาะ ความคิดที่ยิ่งใหญ่จะกลายเป็นทรัพย์สมบัติที่ยิ่งใหญ่ได้ก็เมื่อคนคนนั้นมุ่งมั่นที่จะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เมื่อถึงทางตันของชีวิตหากคุณมีจิตวิญญาณอันเข้มแข็งที่มากพอที่จะไปต่อนะคะ คุณจะพบว่าสิ่งที่ทำให้ความคิดกลายเป็นทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ก็คือว่าจิตวิญญาณของคุณนั่นเอง พลังแห่งจิตวิญญาณค่ะ กฎเหล็กของการควบคุมการลงทุน10ประการสำหรับนักลงทุนนะคะ อันแรกคือจงควบคุมตัวเอง 2. ควบคุมอัตราส่วนรายรับรายจ่ายสินทรัพย์และหนี้สิน 3. ควบคุมผู้บริหารกิจการที่คุณลงทุนนะคะ 4. ควบคุมภาษี 5. ควบคุมเวลาที่ซื้อและขาย 6. ควบคุม รายการซื้อขาย 7. ควบคุม ETC นะคะ E N T ตัว E มาจาก entity นะคะ รูปแบบธุรกิจตัว T ก็คือ timing จังหวะเวลานะคะ ส่วน C คือ characteristic นะคะ ลักษณะของรายได้ 8 คือควบคุมข้อกำหนดและเงื่อนไขของสัญญา 9 ควบคุมการเข้าถึงของข้อมูล แล้วก็ 10 ควบคุมการตอบแทนให้สังคมนะคะ กฎแรกของการเป็นเจ้าของกิจการก็คือว่า ไม่เอาเงินไปที่ตั้งนะคะ เลือกงานที่มอบทักษะที่เราจำเป็นต้องใช้ในอนาคตให้ได้ ก็คือโฟกัสงานที่ให้ความรู้คุณนั่นเอง จงสร้างธุรกิจขึ้นเพื่อเรียนรู้จะเป็นสุดยอดนักธุรกิจนะคะ มันไม่ใช่การโฟกัสการสร้างสินค้าที่ดีเลิศนะคะ แต่คือการสร้างตัวคุณเองให้เป็นนักธุรกิจที่ดีนะคะ พ่อรวยบอกไว้ว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยนั้นสำคัญนะ แต่การศึกษาจากการทำงานนั้นสำคัญกว่า ทักษะที่คุณได้เพิ่มก็คือว่า 1 คือการสื่อสาร 2 ทักษะการเป็นผู้นำ 3 การทำงานเป็นทีม 4 กฎหมายภาษี 5 กฎหมายหุ้นส่วนของบริษัท แล้วก็ 6 กฎหมายหลักทรัพย์ค่ะ อย่ามัวแต่กลัวนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มันมาจากนักลงทุนที่มีจิตวิญญาณแห่งการเป็นเจ้าของกิจการค่ะ เหตุผลที่สร้างธุรกิจนะคะ ประกอบด้วย 3 อย่าง 1 คือธุรกิจทำให้มีเงินเหลือนะคะ จงใส่ใจในธุรกิจของตัวคุณเองค่ะ 2 คือคุณสามารถขยายธุรกิจของคุณได้ 3 คือคุณสามารถสร้างแล้วขายธุรกิจของคุณได้นะคะ นี่คือ 3 เหตุผลในการสร้างธุรกิจนะคะ ส่วนคุณสมบัติเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จที่จะต้องมีนะคะ 1 คือวิสัยทัศน์ 2 คือมีความกล้าหาญ 3 มีความคิดสร้างสรรค์ 4 อดทนต่อคำวิจารณ์ได้นะ และ 5 ไม่หลงกับคำเชิญเยินยอหรือคำชมใดๆนะคะ พ่อรวยบอกไว้ว่าเจ้าของกิจการจะยังไม่เป็นนักธุรกิจที่แท้จริงได้ จนกระทั่งสูญเสียธุรกิจแรกไปก่อน หากคุณอยากฝึกเป็นผู้นำนะคะ ทางรัฐก็คืออาสาทำงานให้มากๆเข้าไว้ และสามารถรับฟังคำตำหนิคำวิจารณ์คำว่าจากคนอื่นได้ แล้วก็นำมาปรับปรุงตัวเองให้ดีกว่าเดิมนะคะ คุณถึงจะเป็นผู้นำที่ดีนะคะ ยกตัวอย่างสามเหลี่ยม BI นะคะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมหลายๆคนน่าจะเคยเห็นเนาะ ในตัวกรอบด้านนอกของสามเหลี่ยมมันจะมี3มุมใช่ไหมอันนึงมาจากคำว่าทีม ทีมหมายถึงว่าธุรกิจการลงทุนที่เป็นการเล่นเป็นทีมนะคะ มีกฎเป็นทีม แล้วก็อีกมุมนึงนะคะคำว่าเป็นผู้นำ ผู้นำคืองานของผู้นำก็คือการดึงส่วนที่ดีที่สุดของแต่ละคนออกมานะคะ ไม่ใช่เก่งอยู่คนเดียว แล้วก็ฐานของเขาก็คือเขาเรียกว่าภารกิจเป้าหมาย บริษัทที่ต้องการความสำเร็จจะต้องมีภารกิจเป้าหมาย มีอุดมการณ์และ เชิงธุรกิจนะคะ อันนี้คือกรอบด้านนอกและส่วนด้านในเขาจะเริ่มจากฐานล่างนะคะ เริ่มจากกระแสเงินสด เขาบอกกระแสเงินสดคือหัวใจของเจ้าของกิจการและนักลงทุนนะคะ ขึ้นไปก็จะเป็นการสื่อสาร ขึ้นไปก็จะเป็นระบบ และขึ้นไปก็จะเป็นกฎหมายนะคะ แล้วสูงสุดของเขาคือ ผลิตภัณฑ์ เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์องค์ประกอบสุดท้ายที่คนมักเข้าใจว่าเป็นอันดับหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นการรีวิวหนังสือนี้ย่อๆนะคะ และก็หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงได้ความรู้จากการที่เรามารีวิวว่าได้ประโยชน์อะไรก็ตามนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณในการรับฟังรีวิว INTHAIBLOG ขอให้เพื่อนๆลองติดตามเราให้กำลังใจเราได้จากYouTube INTHAIBLOG Channel แล้วก็ Facebook INTHAIBLOG นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ